ใบชะพูผักพื้นบ้าน จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายหากคุณรับประทานเป็นประจำ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เดิมทีแล้วชะพูมีถิ่นกำเนิดที่หมู่เกาะมาเลเซีย หมู่เกาะชวา ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่มีการค้าขายเครื่องเทศในอดีต เมื่อมีการติดต่อซื้อขายเครื่องเทศ จึงแพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่ใกล้เคียง ที่มีสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการขยายพันธุ์ของชะพู หากใครเคยลิ้มลองจะทราบดีว่าชะพูนั้นจะมีรสชาติหวานเย็น และกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ จึงนำมาใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูครับ บทบาทของชะพูในจานอาหารในครัวพื้นบ้าน โดยนิยมรับประทานเป็นผักสดกินกับอาหารรสแซ่บทั้งหลาย เช่น ลาบ ก้อย น้ำตก เนื้อย่าง ปลาย่างเป็นต้น ตลอดจนนำไปจิ้มกับน้ำพริก ชะพูเป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในอาหารพื้นบ้านต่างๆ เช่นอาหารในภาคอีสาน นิยมนำมาใส่ในแกงอ่อม แกงขนุน แกงหัวปลี ส่วนทางภาคใต้ ใช้แกงกะทิชะพูกับหอยแครง ส่วนภาคกลางนิยมใส่ในแกงคั่วหอยขม ประโยชน์ที่น่าสนใจของใบชะพู กินชะพูดีต่อสุขภาพอย่างไร ใบชะพูนั้นจะมีฤทธิ์ร้อน ช่วยในการปรับสมดุลของธาตุภายในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้น ใบชะพูยังมีสารเบต้าแคโรทีนสูง จึงช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบและชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ทำให้เซลล์อ่อนเยาว์สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนั้นใบชะพูยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา ช่วยป้องกันประสาทตาเสื่อม ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับตาบอดตอนกลางคืน ด้วยชะพูมีฤทธิ์ร้อน ชะพูจึงมีคุณสมบัติช่วยในการขับเสลด สามารถใช้ใบชะพูประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบครับ ต้มกับน้ำสะอาด แล้วจิบระหว่างวันจะทำให้อาการดีขึ้น แต่ขอแนะนำว่าอย่าดื่มมากจนเกินไปนะครับ นอกจากนั้นยังพบอีกว่าใบชะพูเป็นสมุนไพรที่เป็นแหล่งของแคลเซียม ดังนั้นจึงมีส่วนช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ป้องกันภาวะกระดูกพรุน ใบชะพูยังเป็นผักที่มีเส้นใยอาหารสูงอีกด้วย การกินใบชะพลูจะช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่าย การกินใบชะพลูมีส่วนช่วยในการลดอาการแน่นท้อง ท้องอืด ไม่สบายท้อง แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการขับถ่าย ลดอาการท้องผูกได้อีกด้วย แต่ถึงแม้จะมีประโยชน์มาก ก็อย่ารับประทานบ่อย หรือว่ารับประทานมากจนเกินไป ผู้ที่มีโรคประจำตัว และมีปัญหาสุขภาพโปรดปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อน ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ